อันนี้เป็นงานป้ายติดหน้าห้องนะครับคำว่ารับแฟ้ม มีลำโพงอยู่ที่ป้ายครับผมพูดได้แบบไร้สาย อันนี้เป็น กล่องสำหรับกดพูดและก็ไมค์นะครับ นี่มีปุ่ม power นี่ ปุ่มเปิดปิด คำที่อยู่ในป้ายนะครับ อันนี้กดเปิดอีกปุ่มหนึ่งกดปิดนะครับ ปุ่มนี้ใช้กดพูดครับผมหรือว่าทำให้เสียงดัง เตือนก่อนพูดครับ ผมจะลองพูดดูนะครับ สวัสดีผู้มีอุปการะคุณโปรดทราบ เมื่อต้องการ หยุดพูดก็ปล่อย อันนี้ครับ ไร้สาย ก็เอาไว้ระยะสัก10 เมตรถึง20 เมตรนะครับผม